เอ้ย คนดูผมคิดวิธีแจกจีบีเปลี่ยนออกแล้ว เดี๋ยวสร้างห้องให้พวก member ที่อยากได้มาแข่งกัน แล้วก็ top สอง top สองได้ จี บี ไป ที่หนึ่งกับที่สองอาจจะได้ไป มีหกโค้ดอะแต่ประเด็นคือต้องวันไหน ก็ต้องเสาร์อาทิตย์ปะเสาร์อาทิตย์คนว่างเยอะสุด เล่นแบนทีโม ไอเว้งขอร้อง <laughs> ไอ้สัตว์หยิบแต่ละตัว
ทำไมวะหยิบรีซินแล้วมัน ไม่ดีตรงไหน
งั้นเราจับคู่โถมมันปะไทม์เคน จี พี ไทม์เคน จี พี นี่แม่งอยู่ด้วยกันตลอดนี่ว่ะแต่ก็ต้องโถม จี พี อยู่ดี พอมันอมก็ค่อยเปลี่ยนตัว เกวนมอร์กาน่านี่ต้องใคร ก็ต้องเกวนอยู่ดี
รอเวลหก
แบบเว้นยืนแอบรอพี่แอสซอลแบตเตอรี่แล้วค่อยปิดไฟตาม
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop คิวนำ E ตามนะน็อกเทิร์น
คิวนำ W ตามเหรอ
อืมเรื่องมึง อยู่ตามได้ตีเร็วไม่ค่อยคุ้มหรอก ที่ตีถังไม่ทัน มันจะอมมันจะได้นี่เว้นแล้วนะ บังให้อยู่บังให้อยู่ เฮ้ย
เชื่อผมออกไปไม่ได้
ได้แล้ว อ่าไม่มีแฟลชในเราอะ <laughs> แล้วทำไมมันไม่ตีกูเลยวะไอ้เหี้ยทั้งสองคนเลยนะเว้ย
คิดว่าผม damage มั้งพี่ก็ลองออกแบบว่าเดทเทาเลยแบบ damage ล้วนนะให้แม่งคิดว่าแบบว่าพวกโง่ๆแล้วแบบฆ่าผมก็
Now you see me
แต่รอบนี้เราไม่น่าจะฆ่ามันได้เว้ย
แล้วพยายามโถมไปพอดเหมือนเดิมแล้ว
ไม่หมายถึงว่าเรายังไม่มี ulti
โอ้ยไอสัตว์ รอผลไม้เลยท่านอุ้ยเหี้ย นี่ไงสัตว์
ไม่มี
คนละรุ่นนะเพื่อนตัวละครคนละรุ่นเท่าที
มันจะมาสู้หนึ่งหนึ่งที่อะไรกับวายวะ เฮ้ยพี่ไม่เดินไปเก็บอันเนี้ย
อุ้ย อุ้ย
ผมนึกว่าพี่จะเดินไปตีมันเกิดแล้วเมื่อกี้
มันยังไม่ทันเกิดเมื่อกี้แล้วพี่กะ
เกิดแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้ถ้าต่อยต่อยชนนะชนะไอ้สัตว์ต่อยไม่โดนแต่นี่พี่อาร์อ๋อมันจะ Black Shield นี่หว่า ก็ช่างแม่งไอ้เหี้ย อ่าสมมติ R เกวนแล้วมัน Black Shield ใช่ปะ เวนก็เลือกเอาเวนจะ R ใครแต่พี่ตามอีกตัวหนึ่งให้
ก็อาเป็นอยู่ดีเพราะว่ามอร์นากะ
โอ้ยไม่แปดดิ แปดหนีหมดเลย
มันเมื่อกี้ผมอันตีไม่ได้ด้วยเกมเป็นเปิด ดับเบิลยู อะ
เจอใครอ๋อเวลคอร์ดเออเวลคอร์ดมีแฟดเจสไม่มีเฮ้ยเว้นเจได้อีอ่ะเอาเจก่อนได้ปะ <laughs> มันไม่มีแฟดโดยประเด็นพี่แอบนู่นนะพี่จะพุ่งไปแล้วก็อา อ้าวเฮียไม่มีใคร อย่าบาสโคนเข้าไปโอ้ แฟดนะที่นี่ก็ได้ เชี่ยไม่ตาย โอ้ยมันมาเก็บผลไม้บนอะไม้ขวาเกิด แบบว่าเหี้ยไอ้สัตว์สามมิโดด เอ้ย สัตว์ อ่าเอากันแก๊ป เข้าเลยท่านี้เดินเข้าโง่ๆเลย ใครโดนฮุกก็ซัดคนนั้นอะ เฮ้ยโดนตันนานที่หายสัตว์ ไอ้เหี้ย
ก็ จี พี เหมือนเดิมอะ
อืม พี่แรนดอมคิวเข้าไปข้างในเลยนะ ตายละ มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์ แม่งเกือบอมไม่ทันด้วยซ้ำเมื่อกี้ทำเคนนะ เอ้ยหรือจริง เรามีเพย์ที่ดีกว่านี้ป่ะเว้นเฟียทำเคนเพื่อเบิร์ด จี พี ก็คือพี่ อาร์ จี พี นั่นแหละ แล้วก็เฟียเพื่อไม่ให้มันอมแล้วก็ฆ่า จี พี ไปก่อน
มันยืนทับกันอะ
เวลคอร์ดมีแฟตเจสไม่มีอีกแล้วเจเจเอดีล้วนเลย
เยี่ยนตีเข้าไปหาไอ้เกต
ผลไม้เว้ยเอ้ยไอ้สัตว์เออไอ้เชี่ย กูกำลังจะตีผลไม้เลือดดีเลย กูซัดเลยสัตว์
จูเกากดแม่งเลยเฮีย
ใช่เหรอ มีป่ะอยากได้บ้างอ่ะไอ้เชี่ยไม่มีว่ะเฮ้ย skill พุ่งจะลดจะลดไอ้นี่เอาเอา
อ๋อ จูเกา ว้า
พอแล้วพอแล้ว พี่น่าจะ คิว อาร์ คิว ได้เลยอะ combo ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่แล้วมันออกคาเก้นน้ำเฮียอะไรวะ
พี่พุ่งเข้าไปเหมือนเดิมนะ ทำอะไรเป็น ทำอะไร
ผมรู้ละผมพุ่งหมอกก็หน้าเราเปิดดีกว่า
ไม่ใช่พี่พี่โกงว่ะพี่ Q แล้วพี่ R ใช่ป่ะแล้ว cooldown Q แม่งมาอีกรอบ เอ้าเหลืออ่ะเหลือแค่นี้แหละอ่าไปเฟียไอ้แค่นั้นได้นะ ทำเค้น
ผมบอกของครบเลยนะ
พี่ออกเกตออกในแล้ว อ่ะสัตว์โดนทำเค้น เฮ้ย เออ มาดิมาดิเฮ้ยมันอมพี่ อ้าวเหี้ยตายเลย จูเกาโบะโบะโบะมึงตัวมึงจูเกาจะแรงอะไรวะเพื่อน ไอ้ตา
แรง ulti กับ skill Q ไง
ไอ้เหี้ย
โคตรแรงเลยเฮียเมื่อกี้ skill Q ใส่ไอ้เฮียเนี่ย
อ๋อ
ใส่ไอ้ไอ้ทำเขียนหลังมันมีแฟดทั้งคู่นะพี่รอบนี้เราไม่มีเลย
ก็กูแปดไปแล้วเมื่อกี้
ก็ผมก็แฟดเหมือนกันแต่เหมือนเดิม ยังไงเฮียนั่นก็กาก
มาดิมาดิ
ตีถังด้วยสัตว์
เดี๋ยวผมกด Q กับ E รัวๆปั๊บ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 ไอ้ออกเป็นนิวายเก่งเว้ย ซี ซี รัวๆแต่โคตรทุเรศเลย เราต้องไปกู้หน้าเอสอาร์กันต่อเมื่อกี้ จี พี กด R ยังกดแล้วปะ
กดแล้วกดตอน ไอ้ทำเคียนอมออกมา
ก็คือกดก่อน พี อาร์ ก็ไม่ทันจริงๆมันต้องออกมาช้าๆป่ะ จี พี ให้ยื้อสรุปพี่จะตายคาท้อง
ก็ตายอยู่ดีเพราะว่าไอ้ทำเคียนมันเล่นเวท
อยากขอให้ทุกคนได้ผ่านพ้นความเสียใจวันร้ายๆได้